แคทลียาไม้นิ้ว ที่พาทุกท่านมาชมนี้ ติ๊กจะพาปลูกลงกระถางภาชนะปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางภาชนะที่ใช้ปลูกนะคะ ก็จะเป็น กระถาง ลักษณะขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นไม้นิ้วที่ได้มาใหม่ ของแคทลียา ไม้นิ้วก็คือไม้ที่ใส่ลงกระถางหนึ่งนิ้วนะคะ ซึ่งเป็นต้นที่พร้อมจะเริ่มจะแทงช่อดอกแล้วนะคะ วิธีการปลูกติ๊กก็จะ ไม่ถอด กระถางหนึ่งนิ้วออกนะคะ ก็จะสวมลงภาชนะปลูกเลยนะคะ วัสดุเครื่องปลูกที่ติ๊กจะนำมาใช้ก็จะเป็น นี่นะคะ จะเป็น ใช้เป็นถ่านในการปลูกในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยค่ะ แล้วก็จะจับ กระถาง นิ้วตั้งขึ้นตรง แล้วก็ใส่ ภาชนะปลูกลงไป ถ่านหุงต้มเป็นเครื่องปลูกที่ น่าใช้มากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องปลูกที่ ไม่มีการผุพังเหมือน กาบมะพร้าวสับนะคะ กล้วยไม้แคทลียาเป็น ไม้ที่ปลูก กับถ่านถ่านหุงต้มก็เป็นการดีเลยนะคะ รากของเขาก็จะเดิน ออกมาให้เห็นไม่แพ้กับกาบมะพร้าวเลยนะคะ เราก็ใส่ไปจนกว่า จะเต็มกระถางนะคะ การใส่ก็ดูด้วยว่าต้นของแคทลียาเขามีลักษณะ ต้น กระถางตรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่ ลงไป ปลูกโดยกระถางใบ ขนาดนี้ก็จะเป็นการดีเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางใบใหม่ บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็จะจับ ตั้งแล้วก็ใส่ เครื่องปลูกลงไป ใส่จนทั่ว กระถางเลยนะคะ อันนี้จะเป็นการยึด ให้ต้นของเขาตั้งขึ้นตรงด้วยนะคะ เราก็ได้ในลักษณะแบบนี้ ใส่จนทั่วเลยนะคะ เราได้แล้วนะคะ ใน การปลูก เดี๋ยวเรามาปลูกต้นต่อไปเลยค่ะ ถ่านหุงต้มจะเป็นเครื่องปลูกที่ ที่สวนบ้านติ๊กนำมาใช้ ซึ่งเป็นลักษณะ การออกรากของกล้วยไม้แคทลียาเป็นอย่างดีเลยนะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ เราก็สวมลงไป ตรงกลางกระถางนะคะ แล้วก็ วางเครื่องปลูกใส่ ค่อยๆวางใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องให้ ไม่ทำให้ต้น ของเขาเอ็นเอียงนะคะ ใส่ล้อมรอบเลยนะคะ ล้อมรอบกระถางหนึ่งนิ้ว ติ๊กจะไม่นำ กระถางหนึ่งนิ้วออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้รากเขา กระทบกระเทือนนะคะ เลยเลือกที่จะไม่นำกระถางหนึ่งนิ้ว ออกจาก ต้นเขานะคะ การปลูกก็เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะคะ มีภาชนะพร้อมแล้วก็เครื่องปลูกพร้อม แล้วก็นำมา วางใส่ภาชนะปลูกในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการปลูกแคทลียาที่มีลักษณะที่ง่าย โดยเรานำเครื่องปลูก เป็นถ่านหุงต้มนะคะนำมา ปลูก แคทลียา อัตราการปลูกเป็นเครื่องปลูกที่เป็นถ่านหุงต้มนี้ก็จะลด เชื้อราในเครื่องปลูกได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าถ่านหุงต้มนี้เขา เป็นเครื่องปลูกที่ น้อยมากเลยนะคะ ที่จะเกิดเชื้อราใน การปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นสองกระถาง แคทลียาไม้นิ้ว ได้เป็นสองกระถางใหม่แล้วนะคะ ไม้นิ้วพร้อมที่จะแทงช่อดอกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ